ประสบการณ์ทางวิญญาณของอาตมานะ ตอนที่สอง เมื่อวานก็พูดไปเกี่ยวกับเรื่องตั้งแต่ บวชเข้ามาได้2 พรรษานะก็ไปเดินธุดงค์ แล้วก็ ไปจนถึง หินผาตั้งนะที่อยู่ อำเภอ บ้านไร่นะจังหวัดอุทัยธานี ก็ ไปกัน4 รูปนะอาตมาก็อยู่ที่หนึ่งอยู่ในถ้ำ อยู่ทยอยแยกกันไปนะอยู่ที่ละองค์ที่ละองค์ นะก็ฝันคืนหนึ่งปฏิบัติธรรมนะปฏิบัติธรรมอยู่นะพอไปปฏิบัติธรรม อยู่คืนหนึ่ง <coughs> ลูกที่อาตมาเคยทำแท้งเมื่อสมัยที่เป็นฆราวาสเข้ามาลาเพื่อจะไป เกิดใหม่นะเพราะว่าเขา อภัยให้อาตมาแล้วเนาะถ้าไม่งั้นก็โห ไม่รู้อีกนานแค่ไหน <coughs> นะก็หลังจากนั้น ก็จะเล่าต่อนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะก็คือ เล่านิดนึงว่าอาตมา ก็แผ่กุศลไปให้ลูกคนนี้แหละนะจิตก็ถึงลูกคนนี้ปรากฏว่าลูกนี้คนนี้เนี่ย แล้วก็บอกเขาว่าต้องการเจอเขาอีกว่าเขามาเกิดไปเกิดที่ไหน ก็ได้เจอกันจริงๆนะมาไปเดินธุดงค์ตอนพรรษา2เนาะตอนนี้25 พรรษาแล้ว ไปกับพระ4 รูปนะก็ไป เดินธุดงค์ไปทาง อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะ ก็ไปจนถึงหินผาตั้ง ก็ ปฏิบัติธรรมแยกกันโมทนาบุญนะที่ส่งหัวใจมาให้ ก็ มีอยู่คืนหนึ่งนะ กลางวันก็ปฏิบัติธรรมนะไม่ได้ทำอะไรหรอกนะ บิณฑบาตเสร็จกลับมาก็ปฏิบัติธรรมอย่างเดียวทั้งวัน ก็กลางคืนก็ วิญญาณของลูกชายที่เราทำแท้งไปเนี่ยเขาก็มาลาบอกว่า หลวงพ่อผมไปเกิดก่อนนะ ช่วยลาพี่มดด้วยบอกพี่มดด้วยโมทนาบุญนะที่ส่งหัวใจมาให้ส่งของขวัญมาให้ เป็นอย่างนี้ แล้วก็ไป ทีนี้มันไม่ใช่แค่นี้สิประสบการณ์ทางวิญญาณต่อไปก็คือ มันเป็นเรื่องที่แปลกนะ ลองฟังดูนะ เป็นประสบการณ์ของอาตมาเอง อาตมาก็ส่งเขาคือแผ่กุศลไปให้เขา บอกว่าไม่ว่าลูกคนนี้จะไปเกิดที่ไหนก็ตามเนี่ย เอาบุญส่งเนี่ยบุญที่เราทำกรรมฐานมาเนี่ยทุกอย่างที่ทำมาเนี่ยให้เขา แล้วก็ปรารถนาว่า ถ้าเขาไปเกิดที่ไหนให้เรารู้ด้วยว่าคนนี้เป็นลูกเรา นี่เป็นอย่างนี้นะ ผ่านไป10 ปี นะตอนนั้นก็ปี44นะ40ทั่ว เขา ใช่ปี44มาบวชนะ44 45เนี่ยประมาณนี้นะก็ไปเกิดอ้าว45ไปเกิด55ปรากฏขึ้นเพราะว่าเราปรารถนาไว้ อาตมาไปเรียนวินัยพระไตรปิฎกเนาะที่วัดเขาสนามชัยอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ไปอยู่ที่นั่น2 ปีปี 2555 กับ 2556 ปี 2555 ปรากฏว่ามีสามเณรมีมาหลายรูปอยู่มีอยู่รูปหนึ่ง อ้วนๆเหมือนกับที่ในฝันเลย นะ มาเล่าให้ฟังเราก็เลยรู้ว่าโอ้คนนี้นี่เองที่เป็นลูกของเราเมื่อชาติก่อน อ้วนตุ๊บเหมือนกับในรูปในฝันเลยอ้วนตุ๊บเลย อย่างเดียวกันเลย เขาเล่าบางอย่างเขาบอกว่า เขา10 ขวบแล้วเนาะ เขาเล่าให้ฟังว่า มันมีเหตุการณ์แปลกๆคือเวลาเขาทำข้อสอบเนี่ย มันเหมือนกับเขางงๆเหมือนกับมีใครมากาให้เขาอะแล้วเขาได้ที่หนึ่งโมทนาบุญนะที่ส่งของขวัญมาให้ อาตมาก็เข้าใจว่านะ กุศลที่เราแผ่ให้เขาเนี่ยแต่เราไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนนะ แต่แผ่ให้เขาจากวิญญาณที่เขามาลานะณตรงนั้นเท่านั้นเองแต่เราไม่รู้ว่าจะใช่คนนี้หรือเปล่า แต่เหตุการณ์มันน่าจะใช่นะประมาณนี้ แล้วเราก็เล่าให้ฟังทุกอย่างให้เขาฟัง ว่าเนี่ยลูกเนี่ยเคยโกรธคอโกรธเคยโกรธเคืองโกรธ หลวงพ่อมาในชาติก่อนเราเล่าให้ฟังหมดแหละว่าทำแท้งทำอะไรบอกทุกอย่างให้เขาฟัง ตอนนี้เขามาเกิดเป็นลูกอยู่ที่สมุทรปราการนะเป็นลูกของคนที่มาทำ โรงงานเหล็กนะโรงงานเป็นโรงงานเป็นคนงานทำเกี่ยวกับโรงงานเหล็กนะทำเหล็ก นะเราอยู่กับของเขาก็มีน้องสาวอีกคนหนึ่งประมาณอย่างนั้น นะ เนี่ย ก็เลยโอ้ ไอ้บุญที่เราส่งไปนี่มันมีผลนะ แล้วสิ่งที่เราปรารถนาไว้มันสำเร็จหมดเลย แล้วยังไงมันมีอยู่วันหนึ่งนะขึ้นนึกขึ้นมาได้สำเนรนะมันก็ไปเล่นถูกไหมล่ะอายุ10 ขวบเขาไปเล่น เขาก็ฝ่าวงหนามของไอ้ ต้น กระบองเพชรนะ กระบองเพชรนะ คงเคยเห็นนะกระบองเพชร มันเป็นแผ่นแผ่นแล้วมันมีหนามอ่ะนึกออกไหม นั่นแหละเหมือนกับว่าไปปลูกในทะเลทรายแบบนั้นอ่ะมันไม่ต้องใช้น้ำมากนะเพราะบนเขาที่วัดเขาสามชัยก็เป็นเขาทั้งนั้นเป็นหินทั้งนั้น เป็นไข้ แล้วเป็นไง เขาก็มานอนอยู่ใต้เตียงของอาตมาเนี่ย อาตมาเป็นพระนะเขาเป็นเณรนะนอนอยู่ใต้เตียง เสร็จแล้วเขาก็บอกว่ามีกลางคืนเนี่ย เหมือนกับแม่เขานะก็คือแม่เนี่ยในอดีตชาติก็คือตอนนี้เขาอยู่บนสวรรค์แล้วล่ะเพราะว่า เขาก็มาเล่าให้ฟังนะเดี๋ยวเขาเล่าให้ฟังว่าไอ้เรื่องนี้มันเป็นยังไง เหมือนกับว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยมาดูแลเขา มาเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้เขามารักษาเขามาดูแลเขานั่นแหละคือแม่ในชาติที่แล้วคือแม่ของอาตมาคือภรรยาเก่าของอาตมาที่ไปอยู่บนสวรรค์นั่นแหละเขามาดูแลลูกของเขาเนาะ พอเป็นลูกของเขาแต่เขาเอาออกมา ประมาณนี้ นะเขาท่องเที่ยวกับแม่ของเขาตอนที่เขามีวิญญาณอยู่ประมาณ4 ปีแล้วเขา ก็มาเกิดเนี่ยแล้วแม่ก็ตามมาดูแล เนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังหมดนะหลังจากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันแล้วเพราะว่าชาติภพมันปิดบังเขาก็ มีพ่อใหม่มีแม่ใหม่มานี้ อันนี้เล่าเรื่องประสบการณ์ทางวิญญาณอันนี้นะ เสร็จแล้ว อาตมาก็จะเล่า เรื่อง ว่าภรรยาเนี่ยเขาไปเกิดในสวรรค์ เพราะอาตมานะ แม่ก็เหมือนกันแม่ของอาตมาก็ เสียชีวิตไปเมื่อปี 2550 ตอนนั้นอาตมาบวชแล้วนะอาตมาบวช 2544 เนาะ เอาแม่ก่อนนะแม่ก็มาเข้าฝันบอกว่า คืออย่างนี้ก่อนที่แม่ จะเสียชีวิตเนี่ย น้องชายบอกแล้วว่าแม่จะเข้าโรงพยาบาล แม่เนี่ยเป็นไส้เน่าแม่ก็กินเจนะอายุ68ตอนนั้นนะ60 68หรือ70 กว่า70กว่า นะ72ประมาณนี้ ทีนี้เขาบอกว่าตอนนี้นอนโรงพยาบาล ไม่รู้เป็นอะไรอาตมาบิณฑบาตอะไรก็นึกถึงแม่ แผ่กุศลให้แม่ตลอดเลยไม่รู้เป็นอะไร ตลอดทั้งวันเลย ปรากฏตกตอนเย็นเขาบอกว่าแม่ตายแล้วแม่เสียชีวิตแล้วขอโทษทีแม่เสียชีวิตแล้ว เร็วมากก็คืออยู่โรงพยาบาลแค่คืนเดียว ก็เสียชีวิตเลย คือท่านถ้าหมดเราแผ่กุศลไปให้ถ้าหมดกรรมเขาก็จะไปเลยไม่ต้องทรมาน แล้วเสร็จแล้วท่านก็มาเข้าฝันว่า เพราะเราเนี่ยเพราะลูกชายคนนี้เนี่ยทำไปกั้นนรกของเขาเพราะว่าเขาเป็นคนจีนเนาะ คนจีนก็คือพอพ่อ สามีเสียก็คือพ่ออาตมาเสียเมื่อ2518หลายปีแล้วเนาะ แม่ก็ไม่เคย มีสามีใหม่เลี้ยงลูก6คนมาด้วยความยากลำบาก นะเสร็จแล้วก็เราก็แผ่กุศลให้ท่านตอนนี้ท่านก็อยู่บนสวรรค์ท่านก็มาเล่าให้ฟัง ว่าเราเนี่ยเพราะลูกชายคนนี้ กั้นนรกให้แม่พูดเขาพูดมาเข้าฝันเนาะมาเข้าฝัน ส่วนใหญ่ก็จะมาเข้าฝัน ทีนี้ สำหรับภรรยาเนี่ยที่เสียชีวิตไปเนี่ยก็แผ่กุศลให้เขาเหมือนกันแหละ แต่แผ่น้อยกว่าว่าแผ่น้อยกว่าให้แม่เนาะ ก็ตอนนั้นนะก็แผ่ให้จำได้อยู่แผ่ให้ ทีนี้ ภรรยา เสียชีวิตไปเมื่อปี 2540 เพราะว่าทำแท้งปี 2530 2540 ก็เสียชีวิตเพราะว่าเป็นกรรมที่ทำแท้งคือฆ่า คือทำให้คนอื่นเสียชีวิต ผิดศีลข้อหนึ่งแบบนี้ก็เลย ต้องเสียชีวิตตามเนี่ยเพราะกรรม หลวงพี่สิรินะสิริอะไรเนี่ยนะ พระนะเนี่ยก็เล่าให้ฟังแบบนี้ เสร็จแล้วเนี่ย <laughs> ผู้ที่เข้ามาในช่องจะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะปี 4041 เนี่ย1 ปีเต็มประมาณ ภรรยาคนนี้เนี่ยเขาเป็นโรค เลือดเพราะว่าเขาทำเลือดเนาะ เป็นเขาเรียกว่าเม็ดเลือดขาวมากกว่าเม็ดเลือดแดงเขาเรียกว่ามะเร็งในเม็ดเลือดขาว นะก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลศิริราชวันนั้นเขาก็มาโทรมาตอนตี 1 ตี 2ว่าภรรยาเสียชีวิตแล้วประมาณนั้น ทีนี้ก็เลย หลังจากนั้นเนี่ยภรรยามาคุยด้วย แทบทุกคืนกลางคืนน่ะมาคุยด้วย มันก็เลยทำให้อาตมารู้ว่าอ๋อนี่นะ อ๋อเวลาวิญญาณจะมาคุยกับ มนุษย์เนี่ยเขาคุยกันตอนที่ครึ่งหลับครึ่งตื่นเป็นอย่างนี้แทบทุกคืน เป็นเวลาประมาณ1 ปีอาตมาก็เลยเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องมีการมาเข้าฝันแล้วสามารถ แก้ความฝันให้ได้นะของโยมก็แก้ให้ได้ เพราะว่ามีความชำนาญโดยบังเอิญนะ ก็เดี๋ยวค่อยเล่าต่อตอนนี้มันหมดเวลาแล้วเดี๋ยวจะต้องตี 5:50จะต้องไปบิณฑบาตเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่าก็ ไป สำเร็จวิชามโนมยิทธิเพราะว่าต้องการ จะไปดูภรรยาคนนี้ว่าไปนรกหรือสวรรค์